พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เพ็กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ร่วมใจกันทำความดีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมร่วมกันทำบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เช่นเก็บกวาดขยะทำความดีให้กับสังคมถือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณลานวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงตำบลทุ่งยางอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์จิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริในครั้งนี้เพื่อให้ข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจากทุกภาคส่วนได้มีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอีกทั้งยังเป็นการรวมพลังแห่งความจงรักภักดีรวมพลังทำความดีรวมพลังสามัคคีที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยนาคาค่าเลิศรำรายงาน